อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ห้องเรียนอนุบาลหนึ่ง โรงเรียนเมตตาธรรมวิทยา โดยครูแมะและครูไกด์นะคะ วันนี้นะคะ ครูแมะจะมาสอนเด็กๆกับหน่วย ดอกไม้แสนสวยกันค่ะ ดอกไม้แสนสวย วันนี้เราจะมาเรียนรู้ลักษณะของดอกไม้ ดอกไม้ชนิดต่างๆ ที่ครูแมะยกตัวอย่างมาก็มีดอกกุหลาบ ดอกอัญชัน ดอกดาวเรือง แล้วก็ดอกบัวนะคะเรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของดอกไม้ การดูแลรักษาดอกไม้ แล้วก็ประโยชน์ของดอกไม้กันค่ะ ดอกไม้ชนิดแรกเลยก็คือ ดอกกุหลาบ จริงๆมันมีหลายสีนะคะ แต่ครูแม่ยกตัวอย่างมาก็คือสีแดง มันมีกลิ่นหอม แล้วก็มีก้านหนามแหลมคมด้วยนะคะ ชนิดต่อไปก็คือดอกอัญชัน มีสีม่วง สามารถนำมารับประทานได้ และยังนำดอกอัญชันไปเป็นสีของอาหารหลากหลายชนิดได้อีกด้วย ต่อไปก็เป็นดอกดาวเรืองนะคะ มีสีเหลือง มีกลิ่นหอม ใช้ร้อยพวงมาลัยสำหรับไหว้พระค่ะ แต่ก็นิยมนำมาปลูกไว้หน้าบ้านเพื่อประดับตกแต่งหน้าบ้านให้สวยงามนะคะ ต่อไปก็เป็นดอกบัว จริงๆดอกบัวมีหลายสีนะคะ แต่ครูแม่ยกตัวอย่างมาก็คือสีชมพู ดอกบัวเนี่ยนะคะ ไว้สำหรับไหว้พระค่ะ แต่ก็สามารถนำมาเป็นไม้ดอกไม้ประดับหน้าบ้านได้ด้วย แล้วมันก็เติบโตในน้ำได้นะคะ สวยเลยแม่มีเพลงดอกไม้ยินดีมาฝากเด็กๆนะคะ
ครู
ลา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  ผึ้งบินมาดอกไม้ดีใจ ผึ้งบินไปแล้วก็บินมา ดูดน้ำหวานของเรากลับไป สร้างรวงรังให้ครอบครัวเธอยินดีเสมอ ดอกไม้ยินดี ยินดียินดียินดี ต่อไปก็มาทำแบบฝึกหัดเรื่องดอกกุหลาบกันนะคะ กุหลาบก้านหนามแหลมคม จะเด็ดดมระวังกายา งามสดสีสมเป็นดอกไม้มีค่า เก็บเอามาประดับไว้ในแจกัน เด็กๆคิดว่าในกรอบสี่เหลี่ยมฝั่งไหนคือดอกกุหลาบคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปก็มาเรียนรู้ส่วนประกอบของดอกทานตะวันกันนะคะ ดอกทานตะวันเนี่ยมีสีเหลือง สวย สดใส ชอบหันหน้าเข้าหาแสงแดด ส่วนประกอบของมันก็จะมีกลีบดอก มีลำต้น มีเกสร แล้วก็มีใบสีเขียวนะคะ ประโยชน์ของดอกไม้สามารถนำไปร้อยพวงมาลัย แล้วก็นำไปไหว้พระได้นะคะ หรือจะนำมาจัดตกแต่งในแจกัน ประดับบ้านให้สวยงาม สดชื่น มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ หรือจะนำไปมอบให้กับพ่อ แม่ คุณครู หรือคนที่เรารักก็ได้ การดูแลรักษาดอกไม้ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน ไม่เด็ดดอกไม้เล่น แล้วก็ไม่ทำลายดอกไม้นะคะ ดอกไม้บางชนิด เวลามันอยู่กับต้น มันจะอยู่ได้ยาวนานกว่า แต่ถ้าเราไปเด็ดมัน แป๊บเดียวมันก็แห้งเหี่ยวแล้วก็ตายไป มันดูแลอย่างสม่ำเสมอนะคะ ดอกไม้จะได้อยู่กับเราให้เราสดชื่นไปนานๆค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกวาดดอกไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมด ห้า ต้นนะคะ ง่ายๆเลย เด็กๆวาดวงกลมก่อน จากนั้นก็วาดยึกยักยึกยักยึกยักล้อมรอบดอกไม้นะคะ และอย่าลืมเติมใบให้มันด้วยนะคะ เด็กๆวาดลงในสมุดเลย ให้ป๊ากับม้าแอบช่วยได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็วาดมาส่งครูแมะกับครูไกด์ในวันนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบ วันนี้ครูแมะกับครูไกด์ลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ เด็กๆ อย่าลืมวาดดอกไม้มาส่งครูแมะกับครูไกด์กันนะคะ ทั้งหมดกี่ดอกนะ ใช่แล้ว ห้า ดอกค่ะ ไปก่อนนะ